สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองฝ่ายมื้อนี้มาพบกับสองสาวนอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือความแซ่บมื้อนี้ได้เพิ่มอ่า ไขมันพี่น้องเพิ่มความอ้วนมื้อนี้ได้อีหยังคือพี่น้องกินว่าติค่ะได้ยำหูหมูเนาะผักเฮาก็สิมีผักสลัดคอส ผู้ข้าวแตงมาจากสวนสองหน่วย อืม นี่ข้าวเหนียว คอลลาเจนนะ ยำคอลลาเจน อืม อืม ผักอันนี้สาวนอนปลูกเอง ปลูกเองหมดค่ะ <laughs> แตงกวาก็ปลูกเอง เครื่องนี้ปลูกเองเบิดพี่น้อง ผักไทยจะโตยากค่ะเพราะว่า มันยัง อากาศแปรปรวน กินกับยังแซ่บพี่น้อง <coughs> หิวข้าว อืม อืม มะเขือก็ ปลูกพอได้กินพี่น้องสองต้น สีเป็นตะเผ็ดบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> เผ็ดนิดหน่อย เพราะว่าเผ็ดกับเผ็ดอยู่พี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักไปนั้นโดนถ้าสาวานอนกินไม่สุภาพนะว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะจังใดก็อย่าลืม ให้กำลังใจสาวานอนด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย